คุณผู้ชมครับไปต่อกันที่ตำรวจปทสครับมีการบุกเข้าไปจับกลุ่มขบวนการค้าสัตว์ปีกในพื้นที่จังหวัดสตูลนะครับแล้วก็ไปพบว่ามีของกลางเป็นสัตว์ปีกเป็นนกหลายรายการครับ นี่คือบริเวณเพิงพักหรือว่าขนำไม่มีเลขที่ครับอยู่ในสวนปาล์มบ้านป่าฝางที่ซอยท่าโต๊ะเหลหมู่ที่เก้าครับตำบลกำแพงอำเภอละงูจังหวัดสตูลตำรวจกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทสครับ ไปพบมีสัตว์ปีกจำนวนมากทั้งถูกขังแยกถูกขังรวมก็เข้าไปทำการตรวจยึดเอาไว้นะครับได้ของกลางทั้งหมดเป็นสัตว์ปีกเนี่ยนะครับสิบหกรายการ ทั้งหมดเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองทั้งหมดครับ ความผิดก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าทั้งหมดนี้เป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง สิบหกรายการที่ตรวจยึดไว้ได้ ก็มีนกปรอดหัวโขนหรือว่านกกรงหัวจุกนกกางเขนดงนกเขียวก้านตองเล็กครับ นกขุมอกลายนกปรอดคอลายนกปรอดหน้านวลนกปรอดสวนนกปรอดเหลืองหัวจุกและนกปรอดทองรวมทั้งหมดครับยี่สิบสองตัว นอกจากนี้ก็ยังพบมีกรงขังนกอีกสิบเก้ากรงมีโทรศัพท์มือถือมีอุปกรณ์สำหรับเสพยาเสพติดมียาบ้าด้วยครับจำนวนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเม็ดนะครับ
โอ้โห อันนี้คือขั้นเพาะผู้ค้าแล้วนะครับ
โอ้มียาเสพติดมีครบเลยนะ
ค่ะ
อ่า
การกระทำความผิดเนี่ยหลายประเด็นหลายกระทงทีเดียวการจับกุมในครั้งนี้ครับเป็นความร่วมมือกันระหว่างสายตรวจของจังหวัดสตูลสงขลาและนราธิวาสครับร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าสตูลวางแผนกวาดล้างผู้ลักลอบครอบครองสัตว์ป่าโดยผิดกฎหมายนะครับ แม้ว่าการบุกจับจะไม่สามารถจับผู้ต้องหาทั้งสองคนที่ไหวตัวหลบหนีไปได้นะครับแต่เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการออกหมายจับแล้วครับในข้อหาความผิดตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าปีหกสอง ในข้อหาฐานมีสัตว์ป่าคุ้มครองไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ อีกเรื่องคือเรื่องยาเสพติดครับ ร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยไม่ได้รับอนุญาตด้วยนะครับ